ฉันทศึกษา คือการเรียนรู้ด้วยใจรัก ตอนที่ เก้าสิบแปด
I lost my true lover for courting too slow.
สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนฉันทจิตพุทธบุตร ก็จะมา เอ่อเรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยหรือเสรีภาพของมนุษย์นะครับ ซึ่ง เราก็นับว่า ถ้าเราเรียนได้สำเร็จเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ที่ ทันสมัยนะครับ ทันทันต่อโลกนะครับ ก็คราวที่แล้วเรามาจบลงที่การปฏิวัติ ของฝรั่งเศสนะครับ ที่ปะทุขึ้นในปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ณ กรุงปารีสนะครับ เอ่อ ก็ ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ตรงกับรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เอ่อ อันเนี้ยประเทศไทยก็มีส่วน ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติอันนี้ด้วย ก็คือว่าในสมัย สมัยหนึ่งเมื่อย้อนย้อนหลังไป สมัยพระนารายณ์มหาราชก็คือ สามร้อย สามสิบ ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พระนารายณ์มหาราชได้ส่งคณะทูตคือท่านโกษาปานเนี่ยไปที่ปารีส ที่ความจริงไม่ใช่ปารีสหรอก ความจริงเป็นข้างๆปารีสคือแวร์ซายไปพบพระเจ้าหลุย แล้วก็ถวาย เอ่อข้าวของทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มงกุฎ เอ่อดาบฝังเพชรหรือหรืออะไรหรืออะไรเครื่องนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถวายปืนใหญ่เป็นเงินนะครับ อาจจะเป็น คล่ำเงินผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นเงินเป็นปืนใหญ่เงิน สองกระบอก และปืนใหญ่อันเนี้ยได้อยู่ในการปฏิวัติ ครั้งนี้ด้วยที่ประชาชนเนี่ย ลุกฮือขึ้น แล้วก็ไป ไปบุก เข้ามาในคลังเอาเอา ปืน ปืนอันนี้อาจจะประดับอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาเอาปืนอันเนี้ย แล้วก็พยายามยิงออกไปโดยที่ กระสุนของฝรั่งเศสบางทีมันก็จะเก็บกระสุนไว้แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาดินปืนไว้แห่งหนึ่ง แต่เนี่ย ปืนของไทยเนี่ยอาจจะแปลกประหลาด คือเอาอะไรใส่ก็ยิงคงยิงได้ เป็นปืนที่เอาไว้ยิงเข้าไปในคุกบาสติล ซึ่ง ซึ่งเป็น คุกอันหนึ่งนี่อยู่ทางทาง ทางกำแพงเมืองหนึ่งนะครับ แล้วก็บุกเข้าไป ปล้นเอาอาวุธ แล้วก็ไปปล่อยนักโทษทางการเมืองที่พระเจ้าหลุย ที่สิบสี่เนี่ย เอ่อหลุยที่สิบหกเนี่ยจับไว้ ขังไว้เป็นระยะเวลานาน เช่นพวกนี้ขังลืมนะครับ เป็นนักการเมืองขังลืม ปล่อยออกมาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ปืนสองกระบอกของไทยก็ได้ไปเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติของฝรั่งเศสด้วย เอ่อเมื่อมีการปฏิวัติลักษณะนี้ก็เกิดทฤษฎีทางการเมืองขึ้นนะครับ ว่าด้วยประชาธิปไตยอย่างชัดเจน และปรากฏออกมาเป็นแถลงการณ์ แถลงการณ์อันนี้เรื่องสิทธิของบุคคลนะครับ แถลงการณ์ของสิทธิของบุคคล และพลเมืองที่ประกาศใช้ ในปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า เป็นปีสำคัญนะครับ แล้วก็ถือวันที่ ปฏิวัติของฝรั่งเศสเนี่ยเป็นวันชาติด้วย นะครับก็ตรงกับรู้สึกจะวันที่ ที่ ที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ วันที่อเมริกาปฏิวัติเนี่ยคือวันที่สี่กรกฎาคม แถลงการฉบับนี้ระบุอำนาจทั้งหมดทางการเมืองไม่ว่าจะ ซึ่งอำนาจทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มาจากพระเจ้า หรือกษัตริย์แต่มาจากประชาชน เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ อำนาจทั้งหลายเนี่ย จะต้องส่งตรงมาจากวาติกันมาจากโป๊ปนี่คืออำนาจจากพระเจ้า นะครับโดยมี กษัตริย์เป็นผู้นำมา เพราะฉะนั้น พระเจ้า จะใช้กษัตริย์ นำอำนาจนี้มาปกครองประชาชน เพราะประชาชนจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะครับ ต่อไปนี้ปัจจุบันนี้ประชาธิปไตยการเป็นรากฐานอำนาจทางการเมืองเพียงอย่างเดียว ที่ยั่งยืนและถูกต้องตามกฎหมาย แม้แต่การปกครองแบบเผด็จการอย่างเช่น ระบบคอมมิวนิสต์ที่ปกครอง ยุโรปกลางและก็ตะวันออก อยู่นะครับจนถึง หนึ่งเก้าแปดแปด ก็จะอธิบายนิดนึงว่าการปกครองมันคอมมิวนิสต์เนี่ยคำว่า commune หรือคอมมิวนิสต์เนี่ย community แปลว่าส่วนรวมนะครับเป็นว่าทุกคนทุกคน ก็เขาจะคิดว่าเป็นประชาธิปไตยประชาชนเห็นไหมสังคม สังคมประชาธิปไตยสังคมประชาชนอะไรเขาจะใช้ชื่ออย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นลาวก็ดี ประเทศ จีนคอมมิวนิสต์ก็ดีนะครับหรือสหภาพโซเวียตก็ดีนะครับ เอาละครับ ย้อนมาต้นฉบับต้นต้นร่างของของประชาธิปไตยก็คือเอเธนส์คือกรีกนั่นเองนะ เป็นผู้ผู้ คิดค้นประชาธิปไตยนะครับ แบบมีส่วนร่วม แต่เขาก็กำจัด กำ จำกัดขอบเขตสำหรับทาสและสตรีก็คือ คนที่มาโหวตเสียงออกเสียงเนี่ย ผู้หญิงก็ห้ามห้ามออกออกเสียงนะครับ ทาสก็ห้าม นะ แต่ตอนหลังเนี่ยอเมริกันก็ใช้ของกรีก เอามาปกครองเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันนะครับ แต่ห้ามผู้หญิงออกเสียงอีกนะครับ แล้วก็ทาสก็ห้ามออกเสียงก็เหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นผู้หญิงกับทาสเนี่ย ก็อดออกเสียงนะครับ ส่วนฝรั่งเศส ผู้ที่จะออกเสียงได้ออกเสียง ก็มีแต่ผู้ชายเท่านั้นนะครับ จนนานเลย ประเทศนิวซีแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศแรกของโลกนะครับ ที่ยอมให้ผู้หญิงออกเสียง มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับได้นะครับ แล้วต่อมาก็อเมริกาก็ตามมาก็ให้ สตรีออกเสียงได้นะครับ ผู้หญิงอังกฤษ ก็ให้ออกเสียงได้เมื่อมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ส่วนฝรั่งเศส ผู้หญิงก็ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอีกนานเลยจนกระทั่ง ตอนสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะผู้หญิงถึงออกเสียงได้เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยฮิตเลอร์เนี่ยบุกฝรั่งเศสแหลกลานไม่มีบ้านจะอยู่เลยนะครับฝรั่งเศสนี่แย่เลยกำลังสำคัญที่เป็นพวกใต้ดินพวกอะไรเนี่ย คือผู้หญิงด้วยนะ ผู้หญิงเป็นกำลังสำคัญของชาติเลย ผู้หญิงช่วยชาติอย่างมากเพราะฉะนั้น เมื่อผู้หญิงจะเป็นทหารเป็นช่วยเป็นหน่วยใต้ดินเป็นพวกก่อการร้ายเป็นอะไรกู้ชาติเนี่ย จะไม่ให้ผู้หญิงออกเสียงได้ไงในที่สุด หลังสงครามโลกครั้งที่สองผู้หญิงก็ได้ออกเสียงในฝรั่งเศสนะครับ ผู้หญิงในสวิตเซอร์แลนด์ ดูนะครับประเทศต้น ต้นฉบับเลยของประชาธิปไตยกว่าจะให้ผู้หญิงออกเสียงได้เนี่ย หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็ เมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วโอ้โห รอกันนานนะครับ แล้วนะครับก็มี ข้อคิดเห็นอันหนึ่งว่า ประชาธิปไตยบางทีมันก็ไม่ได้ผลดีนัก บางทีก็อาจจะมีผลเสียเพราะว่าเหมือนกับ ของของดีอ่ะจะดีไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีส่วนเสียด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่าทำอย่างไรประเทศไหน ถึงจะใช้ประชาธิปไตยได้ผลดี นะครับ ก็ประชาธิปไตยจะได้ผลดี ที่สุดในสังคมหรือประเทศที่ มีเอกลักษณ์ นะครับก็คือเป็นประเทศ คือไม่ไม่ใช่หลายชนชนชาติปนกันนะครับมีเอกลักษณ์มี ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ ไม่มีการแบ่งแยกศาสนา ไม่มีการแบ่งแยกภาษาก็จะเห็นว่าบางประเทศเนี่ยประกอบด้วย ชนหลายเผ่าเลยพูดกันคนละภาษา และแถมยังมีสีผิวไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้น การไปเลือก เป็นประชาธิปไตยการโหวตเนี่ยพวกที่มีเสียงข้างน้อยเนี่ยก็จะไม่ได้ ไม่ได้สิทธิประโยชน์เลยก็แพ้อยู่ลูกเดียวเป็นผู้ กลายเป็นพวกที่อยู่เขาเรียกว่า น้ำใต้ศอกนะครับกินน้ำใต้ศอก ก็จะเห็นว่ามันจะต้องเสมอภาคกันมี มี ศาสนาเดียวกัน ภาษาเดียวกันและเป็นชนชาติเดียวกันถึงจะเรียกว่า เออพอโหวตพอลงคะแนนเสียงแล้วมันถึงจะสูสี ได้ได้ความคิดเห็นที่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ว่าจะถูกหรือผิดถ้าพวกฉันลงคะแนนเสียงพวกฉันต้องชนะเสมอเพราะว่า พวกฉันเนี่ยพูด พูดภาษา ภาษาอังกฤษนะครับคนที่พูดภาษา เยอรมันจะต้องแพ้อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะต้องแยกประเทศในที่สุดต้องหนีไปแยกประเทศนะครับ ก็จะเห็นว่ามี มีอันที่แปลกนะครับประชาธิปไตยแบบลัทธิเผด็จการ นะครับ ลัทธิเผด็จการก็เกิดขึ้นในเยอรมันนะครับในปี หนึ่งเก้าสามสาม คือพรรคของนาซีของอดอล์ฟฮิตเลอร์ทุกคนคงรู้จักแล้วนะครับฮิตเลอร์เป็นจอมเผด็จการ ได้รับเลือกตั้งเข้ามาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเลยแล้วรับเลือกตั้งจากประชาชน ขึ้นครองอำนาจ แล้วก็ฮิตเลอร์ก็เป็น ตัวอย่างสุดยอดของบางคนเรียกว่า ประชาธิปไตยแบบเผด็จการก็คือฉันอยากฆ่าใครได้ ฉันอยากรบกับใครรบ ฉันอยากจะไม่ จะทำอะไรได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นแบบเผด็จการ ก็คงไม่เรียกว่าประชาธิปไตยหรอก แต่เขาได้มาด้วยวิธีการเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ ประชาธิปไตยเนี่ย ประเทศส่วนมากเนี่ยจะใช้ ประชาธิปไตยโดยจะมีระบบถ่วงดุลอำนาจนะครับ ตามแบบรัฐธรรมนูญก็ถ่วงดุลอำนาจไว้ ไอ้ที่ว่าถ่วงดุลอำนาจเนี่ย เพื่อจะรักษา สิทธิของชนกลุ่มน้อยเช่นบางคน มีพวกผิวแดงบางคนมีพวกผิวดำบางคนเป็นพวก ยากจนบางคนก็เป็นอีกคนละอีกคนละภาษาเนี่ย เขาจะอย่างในอเมริกาเนี่ยคนนิโกรเอ่ยคนไทยเอ่ย คนเวียดนามเอ่ยคนพวก มาจากมาจากที่ต่างๆมาจากอาหรับมาจากเขาเรียกคนกลุ่มน้อยพวกนี้รัฐบาลก็จะวางกฎเกณฑ์ว่า พวกนี้จะมีสิทธิ์ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นคนฟิลิปปินส์ในอเมริกาเนี่ยจะได้อาชีพสำหรับคนกลุ่มน้อยนี่ คนเฝ้าพิพิธภัณฑ์ทั้งประเทศ จะต้องเป็นคน ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะ ให้อาชีพบางอาชีพไปเลยเป็นผูกขาดไปนะครับ บางทีก็จำเป็นจะต้องมีสภาสองสภา สภาสูงกับสภาล่างสภาล่างก็คือสสคือตัวแทนประชาชนเลือกตัวแทนเข้ามา แต่มันต้องมีถ่วงดุลเพราะว่าในกรณีสสนี่โง่ เลือกมาจากกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นคนกลุ่มที่ไม่มีความรู้อาจจะพาประเทศ ยุ่งยากก็ได้ อาจจะโมโหง่าย ชอบรบราฆ่าฟัน ก่อสงครามพวกนี้ก็อันตรายกับประชาชนเพราะฉะนั้น เขาถึงมีสภาเขาเรียกว่าสภาทวงอำนาจก็คือสภาสูง เขาจะเลือกจากคนดีๆในประเทศนะครับคัดเลือกมา อืมเป็นเป็นความคิด ถ่วงอำนาจเพราะฉะนั้นถ้ามีการประชุมกันเนี่ย สองสภาจะจะคัดค้านและจะถ่วงกันบางพวกบอกโอ๊ย ฉันต้องไปล้างแค้นมัน จะต้องก่อสงครามต้องชกหน้ามัน แต่สภาสูงเนี่ยเป็นพวกที่เป็นผู้เฒ่าเนี่ย พวกที่คงแก่เรียนเป็นพวกที่รักชาติพิสูจน์ได้ว่ารักชาติ ก็บอกว่าช้าก่อน ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอ่อถ้าวู่วามไปเราอาจจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆคอยอีกสักสามเดือน อ่าพอคอยปุ๊บมันก็จะมีผลดีเพราะว่า คนใจเย็นมีปัญญามีเวลาคิดยังดีกว่าคนที่วู่วามเพราะคนที่วู่วาม ถูกเลือกมาจากทุกมุมของประเทศใช่ละมันเป็นประชาธิปไตย แต่พวกนี้ วุฒิภาวะหรือความเป็นผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยมี ประสบการณ์ การที่จะปกครองประเทศก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นก็จะมีสภาสูง อย่างบ้านเราเขาจะเรียก วุฒิสภา นะครับ ส่วนสภาล่างเขาเรียกว่า สภาผู้แทนราษฎรจะมีสองสภานะครับ ถ่วงดุลอำนาจกัน แล้วพอเราเขาประชุมใหญ่ทีหนึ่งเขาเรียกสภารวมก็คือ ทั้งสองสภาจะมาพร้อมกัน มาขบคิดปัญหาที่สำคัญสำคัญ ก็วันนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
โตโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่าสิบภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต โตโตจังตอนที่ ยี่สิบเจ็ด เด็กชายทากาฮาชิ เช้าวันนี้คุณครูใหญ่มาบอกเด็กๆ ซึ่งวิ่งเล่นอยู่ในสนามว่า วันนี้เรามีเพื่อนใหม่มานะจ๊ะ ชื่อทาคาฮาชิ จะอยู่ตู้รถไฟของเด็กประถมหนึ่ง โตโตจังและเพื่อนมองดูเด็กชาย ชื่อว่าทากาฮาชิ สวัสดีครับ เขาถอดหมวกออกโค้งให้ทุกคนและพูดเสียงเบาๆ โตโตจังเป็นเด็กชั้นประถมหนึ่งที่ตัวเล็ก แต่เด็กชายทาคาฮาชิ ตัวเตี้ยเตี้ยเตี้ยกว่าเธออีก ทั้งท่านที่เป็นเด็กผู้ชาย แขนกับขาของเขาสั้น มือที่ถูหมวกก็เล็กกระนิดเดียว แต่ไหล่กว้างและดูแข็งแรง ท่าทางของเขาดูตื่นกับสถานที่ใหม่ โตโตจังบอกซักโคจังและมิโยจังว่า เราไปคุยกับเขาเถอะนะ ทั้งสามเดินไปเข้าไปหา เด็กชายทาคาฮาชิก็ยิ้มให้อย่างเป็นมิตร โตโตจังและเพื่อนรีบยิ้มให้เขา ดวงตาของเด็กชายทาคาฮาชิกลมโต ทำท่าเหมือนอยากจะพูดอะไรออกมา จะไปดูห้องเรียนที่เป็นตู้รถไฟกันไหมล่ะ โตโตจังถาม ทำตัวเป็นเจ้าของบ้านที่ดี เด็กชายทาคาชิสวมหมวกอย่างเดิมแล้วตอบรับ ไปสิครับ โตโตจังอยากจะอวดห้องเรียน จึงวิ่งเร็วจีไปในตู้รถไฟแล้วก็ยืนรอที่หน้าประตู จะโงกออกมา แล้วก็ร้อง มาเร็วสิ มาเร็วสิ โตโตจังตะโกนเรียก เด็กชายทาฮาชิรีบเดินเหมือนกัน แต่ก็ยังอยู่อีกตั้งไกล และเขาเดินช้ามาก ขณะที่เดินเขาก็บอกว่า ขอโทษ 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 กำลังจะไปอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับ ขอโทษ โตโตจังเพิ่งสังเกตเห็นว่าเด็กชายทาคาฮาชิ ไม่ได้เดินลากขาอย่างทาสึอากิจัง ซึ่งเป็นโรคโปลิโอ แต่เขาเดินช้ามาก เธอเลิกตะโกนเรียกเขาและมองดูอย่างเฉยๆ เด็กชายทาคาฮาชิพยายามวิ่งไปหาโตโตจัง ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเขารีบแต่ที่เขาเดินช้าเพราะขาของเขาสั้น และกางเกงสั้นและก็กางคุณครูและผู้ใหญ่ก็รู้ดีว่าเด็กชายทาคาชิ ไม่สูงไปกว่านี้อีกแล้ว เมื่อเขารู้ว่าโตโตจังจ้องดูอยู่เขาจึงรีบมากขึ้นและด้วยการแกว่งมือทั้งสองช่วย เมื่อถึงประตูเขาก็บอกว่า เฮ้ยเธอเดินเร็วจังนะจ๊ะแล้วพูดต่อไปผม มาจากโอซาก้า โอซาก้าเหรอ โตโตจังพูดเสียงดังลั่น โอซาก้าเป็นเมืองในฝันของเธอโตโตจังยังไม่เคยไปที่นั่นเลย แต่น้องชายของแม่ซึ่งเป็นนักการศึกษามหาวิทยาลัยและมาเที่ยวที่บ้านเธอบ่อยๆเขามักจะยก ตัวโตโตจังขึ้นสูงและด้วยการใช้มือหนีบข้างหูทั้งสองข้างของเธอแล้วชูขึ้นพร้อมกับพูดว่า จะให้ดูเมืองโอซาก้า เห็นเมืองโอซาก้าแล้วหรือยัง ผู้ใหญ่ชอบล้อเด็กเล่นแบบนี้แต่โตโตจัง ก็เหลียวซ้ายมองขวาอย่างตั้งอกตั้งใจ เพราะอยากเห็นเมืองโอซาก้าแม้ว่าจะรู้สึกเจ็บหู หน้าตึงจน เฉียงออก เพราะถูกดึงแต่ไม่รู้ว่าจะมองไปทางไหน แค่ไหนก็ไม่เคยเห็นเมืองโอซาก้าสักที ถึงกระนั้นเธอก็ยังคิดว่าคงจะได้เห็นสักวันหนึ่ง และทุกครั้งที่น้าชายคนนั้นมาที่บ้านโตโตจังจึงร้องบอกเขาว่า ขอดูเมืองโอซาก้าหน่อย เมืองโอซาก้าเป็นเมืองที่โตโตจังอยากรู้จักที่สุด และเด็กชายทาคาฮาชิมาจากโอซาก้า นี่เธอเล่าเรื่องเมืองโอซาก้าให้ฟังหน่อยสิโตโตจังบอกเขา เด็กชายทาคาฮาชิยิ้มอย่างดีใจ เรื่องเมืองโอซาก้าเลย เขาพูดชัดถ้อยชัดคำเหมือนผู้ใหญ่แต่บังเอิญมีเสียงระฆัง สัญญาณเข้าเรียนซะก่อน เสียดายจังโตโตจังบ่น เด็กชายทาคาชิเดินโยกตัวไปนั่งที่โต๊ะหน้าชั้น กระเป๋าที่สะพายอยู่หลัง เกือบจะบังตัวเขามิด โตโตจังรีบไปนั่งโต๊ะข้างๆ และจัดที่นั่งแบบเสรี ดีมากสำหรับโอกาสเช่นนี้เพราะโตโตจังยังอยากอยู่ใกล้เขา เด็กชายทาคาชิจึงเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของโตโตจังเอาละครับจะเห็นว่าวันนี้ โตโตจังได้เพื่อนใหม่นะครับทุกคนได้เพื่อนใหม่คนหนึ่งชื่อ ทาคาฮาชิทาคาฮาชิเป็นเด็ก ค่อนข้างจะพิการเตี้ย และขาสั้น ไหล่กว้าง เป็นค่อนข้างจะไม่สมส่วนนะครับก็เดินก็ช้าแต่ว่า เหตุที่เขาเป็นคนที่ไม่สมส่วนรูปร่างอัปลักษณ์รูปร่าง เอ่อไม่ถึงกับพิการเหมือนเด็กโปลิโอซึ่งเดินขาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยนะครับ แต่เขาก็มีปมด้อยคนที่มีปมด้อยลักษณะอย่างนี้เนี่ย มักจะเป็นคนนิสัยดี การที่ครูโคบายาชิรับเด็ก ซึ่งมีลักษณะ ไม่สมประกอบ นะครับก็เป็นการทดลองของครูบายาชิชนิดหนึ่ง ที่จะให้เด็กๆเนี่ย เห็น มนุษย์ นะครับซึ่งมีจิตใจงดงามแต่ร่างกายเนี่ย อาจจะไม่ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จิตใจเนี่ยดีก็เป็นการเปรียบเทียบอาจจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง เด็กซึ่งเป็นใจแอน รูปร่างดีหมดแข็งแรงหมดแต่นิสัยเลว ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้เด็กรู้จักเปรียบเทียบว่า คนดีในร่าง ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยยังดีน่าคบมากกว่า คนที่หล่อเหลาแต่นิสัยเลวนะครับ อันนี้ผมก็จะเจอเอ่อวิธีการนี้กับ โรงเรียนบางโรงเรียนในต่างประเทศเขาจะเอาเด็ก ที่แฮนดิแคปก็คือว่าต้องนั่งวีลแชร์หรือนั่งรถ นะครับนั่งรถที่ต้องเข็นต้องมีคนช่วยเนี่ย มาเรียนปนอยู่ด้วย คนสองคนเพราะอันนี้เป็นตัวที่จะ ทำให้เด็กหันมาสนใจช่วยเหลือเพื่อนที่ จะวิ่งไปก็วิ่งไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องช่วยกันเข็น เพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยโรงเรียน ที่ถูกต้องสมัยใหม่ก็ จะต้องมีแรมป์ก็คือสามารถเข็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำเป็นทางขึ้นทางลงทั้งหมดก็จะเป็นแรมป์ หรือถ้าเป็นโรงเรียนหลายๆชั้นก็ต้องมีลิฟต์ เพื่อเด็กพิการนี่จะได้ขึ้นได้ ห้องน้องห้องน้ำเนี่ยก็จำเป็นต้องมีที่เกาะที่พยุงเพราะฉะนั้นต้องทำถูก ถูกหลักขณะเดียวกัน ที่ จะต้องเตรียมการนะครับ ลักษณะนี้แต่ ทุกคนในโรงเรียนได้เรียนรู้เรื่องมนุษยสัมพันธ์ความเชื่อเหลือเมตตาซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่ หาไม่ได้ ในโรงเรียน ที่ ไม่ได้มองถึงเรื่องจิตใจนะครับ ก็จะเห็นว่าทาคาฮาชิเนี่ยเขาสุภาพมากๆแล้วก็ก็น่าจะเป็นคนนิสัยดีแล้วก็ วิธีการที่โรงเรียนเลือก ให้เด็กตัดสินใจเองว่าจะไปนั่งตรงไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเห็นไหมครับว่า โตโตจังยังยังคุยไม่จบเลยพอดีระฆังโรงเรียนเข้าก็อยากจะคุยกับ มิตรใหม่เนี่ย ก็ไปคุยต่อในห้องขอนั่งข้างๆหน่อย เพราะว่า โรงเรียนก็ไม่บังคับว่าจะต้องนั่งตรงนี้ทุกวันจะนั่งเปลี่ยนที่นั่งยังไงก็ได้ ก็ สลับที่นั่งไปก็จะได้เห็นวิว มุมนี้อาจจะมองกระดานชัด มุมนี้อาจจะมองกระดานไม่ชัดแต่ว่ามันก็มีส่วนดี สามารถเห็นต้นไม้ข้างนอก หรือว่าเห็นนกมากินน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็ คิดและตัดสินใจกันเอง แล้วก็โดยสภาพเอื้ออาทรซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ดีมากนะครับ ก็ เรื่องการคัดเลือกเด็กลักษณะแปลกๆและสัตว์ต่างๆมาก็เป็นศิลปะ ในการสอนคน อย่างหนึ่งครับ
またがり担いできたろう。車にまたがりお馬の稽古。はいしどどはいどどはいしどどはいどど。足なら山の山奥でけだもの集めて相撲の稽古。あっけよいよいのこった、あっけよいよいのこった。またがり担いできたろう。車にまたがりお馬の稽古。はいしどどはいどどはいしどどはいどど。足なら山の山奥でけだもの集めて相撲の稽古。はっけよいよいのこった、はっけよいよいのこった。